ไปเดี๋ยวเราจะไปเกาะอ่าวโรสกันดีกว่านะคะทุกคน ตัวนี้ก็กำลังจะ ตกตัวที่มันได้ตัวละ20,000 30,000 100,000นะทุกคน ตัวที่เขาเด็ดมาใหม่ระดับยากอะทุกคน คือพี่จะให้ได้ ก็คือมันจะมีลบ90กับลบ75นะคะทุกคนลบ90กับลบ75คือ นี่ไงไม่ได้แล้วนี่ลบ75แต่ตกยากมากเลยทุกคน ต้องมาอยู่แต่ด้านนั้น จะตกได้แล้วทุกคน อีกแค่นิดเดียว ตกได้แล้วทุกคนเป็นสีฟ้า โอ้ทุกคนได้3แบบแล้วทุกคนพี่ได้สีชมพูสีแบบปกติแล้วก็สีฟ้าสีฟ้าสวยมากเลยทุกคน ชมพูฟ้าอุ๊ย สวยอะ โอเคทุกคน พี่ได้อะไรนะเมื่อกี้ อุ๊ยตัวอะไร และทำไมสีกิโลกรัมเป็นสีเหลืองทุกคนต้องแรงมากๆเลย พี่เก็บไว้ ตกต่อนะคะทุกคน พี่อยากได้ลบ90จังเลย แต่ต้องอีก อุ้ย ตัวแดงๆได้อะไรอ่ะ ตัวอะไร ไม่ได้ 75% เลย เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะเกาะนี้มีอะไรบ้างทุกคนเกาะนี้จะมีลาวานะทุกคนถ้าเข้ามาโซนอาร์โรสแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะคะทุกคนก็คือจะต้องเอาปลาระดับ เนี้ยไปแลกเลยทุกคน ลองดูว่า เอาตัวนี้แลกได้ไหมนะทุกคน เฮ้ยมันบอกว่าสวัสดีนักท่องเที่ยวคุณพบอะไรไหม เฮ้ยทุกคนเหมือนว่าพี่จะได้เรือนะดูสิใช่ลองดูสิอ้าวทุกคนพี่ได้เรือแล้ว เราได้แล้วเราได้เรือใหม่แล้ว ทุกคนพี่ได้เรือใหม่แล้วพี่ไปดูก่อนนะว่าพี่ได้เรือจริงไหม เฮ้ยจริงทุกคนพี่ได้เรือใหม่แล้ว เดี๋ยวจะให้พี่อาร์มนะ ตัวนี้แลกเรือได้ เอาไปแลกเรือนะ ตรงไหน ลองแลกดู ได้ครับ นั่งได้5 คนนะ ขอบคุณครับ เราเวลเยอะกว่ากล่องสีแดงนี่ค่ะทุกคน พี่ตกได้อะไรเมื่อกี้ โอ้ปลาตัวใหญ่มาก เก็บไว้เลยอุ้ยแต่อันนี้สวยมากเลยทุกคน ตกได้ตัวอะไรนะทุกคนเมื่อกี้ โอ้ยคนน่ากลัวเลย พี่อาร์มตกได้ตัวนั้น ต้องไปกับไอ้ตัวนั้นเหรอ เราจะเจอสมาชิกใหม่ เฮ้ยทุกคนตัวนี้เหมือนจะติด เฮ้ยคุณน่ารักมาก ตกไม่ค่อยได้เลยทุกคนตอนนี้ ตกไม่ค่อยได้เลยอะ เดวี่ดู นี่ทุกคน เหยื่อปลาช็อกโกแลต ลองดูไหมทุกคน เดี๋ยวเราลองใช้ดู นี่ อุ้ยตกเร็วมากเลยทุกคนโยนไม่ต้องกดอ่ะทุกคนอุ้ยช็อกโกแลตดีเนี่ยทุกคน นี่ทุกคนโยนปุ๊บตกได้เลยทุกคนเร็ว -5% ทุกคน เหมือนว่าเวลพี่ขึ้นนะทุกคน พี่เลิกใช้ เหยื่อสาหร่ายพี่มีเยอะมากเลยทุกคน อีก90ตกเร็วเหมือนกันทุกคน ใช้เบ็ดนี้ไม่ต้องกดเลย ตกได้แล้ว นี่ได้เลยทุกคน ดีนะ ก็ดีเลยทุกคนแล้วพี่มีตั้ง90 อัน ก็คงจะได้ประมาณ900 ตัวไม่ใช่แหละ ยายถิ่นของออก้าได้เกิดขึ้นแล้วทุกคน เฮ้ยได้แล้วทุกคนได้เร็ว-75ได้แล้วทุกคนได้เลยได้แล้ว พี่ได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะทุกคน พี่ชอบสีนี้สุดสีฟ้า ตกต่อทุกคนตกต่อ เฮ้ยได้-75อีกแล้วทุกคน สงสัยมันชอบเหยื่อสาหร่ายทุกคนสงสัยปลาตัวนี้มันชอบเหยื่อสาหร่าย เบิ่มทุกคน size big เบิ่มโอ้โห เนี่ยตัวนี้ตัวเล็กกว่าอีกอันนี้ size big size big เนี่ยสองตัวนี้เล็กมากมี size big ค่ะ size big เก็บไว้เลยพี่ก็ได้5ตัวแล้วนะคะทุกคน แล้วทุกคน พี่รู้สึกว่าเหยื่อนี้มันตกได้เร็วมากเลยทุกคนตัวนั้น เอ้ยได้อีกแล้วทุกคน อุ้ยมันชอบเหยื่อสาหร่ายมากเลยนะเนี่ยทุกคนเอา enchant อะไรดี ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ใกล้จะได้อีกตัวแล้ว ป้าได้มาแล้วทุกคน ไปตกต่อ เหยื่อสาหร่ายใช้โคตรดีทุกคน ได้หลายหมื่นแน่เลย อยากได้90แต่มันไม่มาสักทีเอา75ก่อน โอ้ พี่ใช้เบ็ดอื่น เอาเป็นเบ็ดอะไรดีโพไซดอนดีกว่าทุกคน ใช้เหยื่อสาหร่ายนี่แหละ6 ครั้งทุกคน ตก6 ครั้งทุกคน กด6 ครั้ง -90 โพไซดอนได้-90ทุกคน แสดงว่าแนะนำเป็ดโพไซดอนดีกว่าทุกคน ใกล้จะตกเลยแล้วทุกคน ตกได้เร็วอ้าวทำไมสีมันเหมือนเดิมอะมันต้องไซส์บิ๊กเบิ้มนี่เลยทุกคน ขอให้มันเป็นไซส์บิ๊กเบิ้มเออพี่ได้ตัวดีเป็นตัว king 20 กิโลกรัม ตัวอื่นมันผอมๆนะทุกคน ใช่หรือเปล่าทุกคน อีก 90%แต่เหมือนเดิมเลย <laughs> เหมือนเดิมเลย เหมือนเป๊ะๆอะ แนะนำเบ็ดโพไซดอนดีกว่าทุกคน คือโพไซดอนมันตกได้ 90% ทุกคน เออทุกคน พี่เลิกตกดีกว่า โอเค ก็คือ ตกได้ 1 2 3 4 5 6 7 7 ตัวนะคะทุกคน ตัวใหญ่สุด โอ้ my god ใหญ่มากเลยทุกคนใหญ่ โอเค จะไปดูราคานะคะทุกคนว่าปลาตัวนี้มันราคาเท่าไหร่ จริงๆแล้วที่แนะนำนะเหยื่อสาหร่ายทะเล โพไซดอนคู่กับเหยื่อสาหร่ายทะเลจะตกได้ ตกแค่ 6 ก็ได้เลย แล้วก็คู่กับเบ็ดนี้ด้วยทุกคน เบ็ดพายุ เอฟเขียว พี่อยากจะบอกว่าพี่ได้เรือแล้วนะทุกคนพี่จะไปใช้เรือใหม่ดีกว่า จะโชว์ให้ดูนะทุกคนว่าเรือใหม่มันเป็นยังไง ทุกคนนะนี่ก็คือเรือใหม่นะคะ สามารถนั่งได้ 5ทุกคน 5 คน แล้วก็มีตรงนี้ด้วย อะไรไม่รู้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลองขับดูนะคะ ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราดู ความเร็วสูงสุดคือ 135ทุกคน มันก็เร็วอยู่ อุ้ยความ อุตส่าห์ซื้อมาใหม่ๆ ดูดีกว่า ไซส์บิ๊กเบิ้มตัวนี้ จะได้เท่าไหร่ 35,000 ทุกคนก็ประมาณ 30,000 ตัวสีฟ้านะ 19,675 ตัวนี้เยอะกว่าอีกทุกคน เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะทุกคนว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ 110,040 บาทนะทุกคน ตัวนี้มัน90สีชมพูด้วย ต่อไปตัวธรรมดา ตัวเล็ก 16,379 โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย ซอยบิ๊กบึ้ม